ปังมากเปิดโฉมหน้าศิลปินสาวไทยอีกคน ได้ขึ้นบิลบอร์ดยักษ์ใจกลางนิวยอร์กล่าสุดเธอคือศิลปินไทยอีกคนหนึ่งที่ได้ขึ้นป้ายบิลบอร์ดยักษ์ใจกลางนิวยอร์กโพสต์นี้วันเดอร์เฟมได้ระบุแคปชั่นว่า In New York US นั่งจิ้มจิ้มลบลบแป้นอยู่นานมากเพื่อหาคำมาบรรยายความรู้สึก แต่ก็คิดไม่ออกเลย เอาเป็นว่าดีใจปลื้มปริ่ม เต็มใจ ภูมิใจขอบคุณฮึดเท่ากับ me now ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนทุกความรัก ทุกมิตรภาพ ทุกการ support ทุกสถานการณ์ ทุกบทเรียน ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น มันมีความหมายกับเรามากจริง ๆ อยู่เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ไปนานๆนะ ช่วงนี้ที่เห็นไม่ได้ปล่อยเพลง ไม่ได้หายไปไหนนะกำลังพัฒนาตัวเอง เรียนรู้ฝึกฝน และพยายามอย่างหนัก อยากให้ผลงานที่ออกมา up level ขึ้นไปอีก ฉันกล้าฝัน และฉันจะไปให้ถึงตรงนั้นด้วยตัวของฉันเอง เจอแน่ ขอขอบคุณ at Spotify Asia ที่เลือกวอร์ดฟอร์ให้เข้าร่วมแคมเปญ Equal แสดงพลังหญิง และ support มาตั้งแต่วันแรกของการเป็นศิลปิน เยิบเยิบ Can't wait for the next chapter ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ